ผมก็จะขอกล่าวเปิดพิธีนะครับ ลำดับแรกขอแนะนำตัวก่อน ผมชื่อพุทธวงศ์ครับหรือเอลวิสครับขอสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ ขอบคุณเสียงปรบมือครับดังมากเลย อ่าต้องตบมือกันครับวันนี้วันมงคลปรบมือให้กับคู่บ่าวสาวกับท่านประธานพิธีนะครับวันนี้เราดำเนินพิธีแบบมาตรฐานงานโรงแรมนะครับวันนี้เป็นวันที่คู่บ่าวสาวรอคอยวันนี้ทุกท่านตื่นแต่เช้าแต่งตัวอย่างสวยงามเพื่อมาร่วมพิธีมาดูมารู้มาเห็นมาเป็นสักขีพยานมาให้กำลังใจมาอวยพร อ่านะครับก็ขอกล่าวต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรือนจิรัชยานะครับซึ่งเป็นสถานที่จัดงานพิธีมงคลสมรสให้แก่คู่บ่าวสาว คู่บ่าวสาวมอบหมายให้ทางทีมงานเรือนจิรัชยาจัดงานพิธีมงคลสมรสให้วันนี้เป็นแบบประเพณีไทย พิธีที่พิธีที่หนึ่งก็คือพิธีสงฆ์คู่บ่าวสาวได้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันทำกุศลร่วมกันเสร็จแล้วแล้วต่อด้วยการแห่ขันหมากของเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวก็ไปตั้งขบวนขันหมากเข้ามาที่นี่เปรียบเหมือนบ้านเจ้าสาวแห่ขันหมากเข้ามาเรียบร้อยแล้วมีขันหมากมีของบริวารขันหมากทั้งหมดมาวางไว้ข้างหน้าเรียบร้อยแล้วต่อไป เป็นฉากที่สามที่เราจะได้ทำการบันทึกภาพนะครับฉากที่สามคือฉาก การสู่ขอและมั่น ฉากนี้ก็จะขอเรียนเชิญท่านประธานพิธีทั้งสองฝ่าย ขึ้นมานั่งบนเวทีก่อน ลำดับแรกขอเรียนเชิญท่านประธานพิธีฝ่ายเจ้าบ่าวเรียนเชิญคุณพ่อณัฐวัฒน์คุณแม่ลิชาพรและคุณพี่